ครับ สวัสดีครับ สวัสดีคณะผู้บริหาร หัวหน้าแผนกทุกท่านที่อยู่ตรงเบื้องหน้าของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ถือว่าเป็นการประเมินครูผู้ช่วยในรอบที่สี่ของพวกเราทั้งเจ็ดคน ก่อนอื่นเรา มาแนะนำตัวและก็รู้จักกันก่อนนะครับว่ามีใครบ้างครับ
สวัสดีครับผมณัชกรแผนกสามัญครับ
สวัสดีครับผมวัฒนพงษ์มาครับแผนกช่างเทคนิคพื้นฐานครับ
สวัสดีครับผมครูกัมปนาททับล้อมคอมพิวเตอร์ธุรกิจครับ
สวัสดีครับผมครูกิติศักดิ์บุญเพชรครับแผนกเทคนิคพื้นฐานครับ
สวัสดีค่ะครูปฏิมาแผนกวิชาการตลาดค่ะ
ครับผมสวัสดีสวัสดีครับผมครูกิติครับแผนกสามัญครับและก็ยังมีอีกหนึ่งท่านอยู่เมืองไกลนะครับเดี๋ยวเราจะได้มาพบกันแน่นอนก่อนอื่นนะครับตลอดระยะเวลาสองปีที่ผ่านมาเนี่ย แต่ละคนเนี่ย ได้ทำงานเป็นอย่างไรบ้างจัดการเรียนการสอนเป็นอย่างไรบ้างเราจะไม่รู้เลยถ้าหากเจ้าตัวไม่มาเล่าให้ฟังนะวันนี้ก่อนอื่นเราอยากจะทราบพี่สาวคนสวยของเราครับพี่เพนครับเป็นยังไงบ้างครับในการทำงานตลอดระยะเวลาสองปีที่ผ่านมาครับ
ค่ะสำหรับพี่นะคะในการปฏิบัติหน้าที่ครูผู้สอนครูนิเทศครูที่ปรึกษาสองห้องแล้วก็ครู ศูนย์บ่มเพาะนะคะแล้วก็เป็นครูตอนนี้ครูที่ปรึกษาโครงการทริปนาอาวอร์ดแล้วก็ในการปฏิบัติหน้าที่สำคัญที่สุดก็คือการปฏิบัติหน้าที่หัวหน้างานสวัสดิการนะคะถามว่าเหนื่อยไหมนะคะบอกได้คำเดียวว่าเหนื่อยมากค่ะแต่ก็สู้ไหวค่ะ
ครับผมโอ้สุดสุดยอดมากเลยนะครับผม ต่อไปเราก็อยากจะฟังเสียงน้องเล็กของเรานะครับเราเรียกว่าน้องสุดท้องนะครับน้องสุดท้องของเราว่าเป็นอย่างไรบ้างเจ้าพ่อเจ้าพ่องานกิจกรรมของวิทยาลัยการอาชีพวังไกลกังวลครับน้องโอมครับ
ครับสวัสดีครับผมโอมนะครับก่อนอื่นก็ ต้องขอขอบคุณนะครับคณะผู้บริหารนะครับที่ที่ได้ให้โอกาสในการที่จะปฏิบัติหน้าที่ในส่วนของหัวหน้างานกิจกรรมตรงนี้นะครับก็ ก็งานจะสำเร็จได้นะครับก็ เนื่องด้วยจากการร่วมแรงร่วมใจของคณะครูภายในวิทยาลัยนะครับก็เป็นการฝึกฝนนะครับฝึกประสบการณ์ของของตัวเองได้ได้เป็นอย่างดีนะครับสำหรับวิทยาลัยแห่งนี้นะครับก็ขอบคุณครับ
อ่าสุดยอดเลยนะครับสุดยอดมากเลยสำหรับเจ้าพ่องานกิจกรรมของเราเรามาฟังอีกหนึ่งท่านเขาอยู่ข้างๆห้องผมเองนะครับคนนี้ถือว่าเป็นบุคคลพิเศษ ได้รับหน้าที่ถึงสองหัวหน้างานหลักทั้งหัวหน้าแผนกวิชาและหัวหน้างานปกครองครับ เป็นใครไปไม่ได้เลยครับพี่อาร์มครับ
ครับสวัสดีครับผมนะครับอาร์มครับอาร์มี่วัฒนพงศ์ครับ ในส่วนของงานที่ผมได้รับมอบหมายเนี่ยก็คือจะเป็นอย่างที่คุณคุณนิวได้บอกนะครับก็จะเป็นในเรื่องของหัวหน้าแผนกวิชาเทคนิคพื้นฐานแล้วก็หัวหน้างานปกครองในส่วนของงานที่เป็นหน้าที่พิเศษเนี่ยก็ได้ดำเนินกิจการงานต่างๆนะครับตามระเบียบของวิทยาลัยแล้วก็มีทั้งพี่ๆน้องๆนะครับที่ให้ประสบการณ์ให้ความรู้อะไรต่างๆนะครับในระหว่างสองปีที่ปฏิบัติหน้าที่มาก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีครับแล้วก็อย่างมีความสุขครับและในส่วนที่ขาดไม่ได้เลยก็เป็นหน้าที่หลักนะครับในการปฏิบัติก็คือเป็นหน้าที่ในการปฏิบัติการสอนนะครับก็ได้พยายามพร่ำปฏิบัติการสอนนักเรียนนักศึกษาของเราให้เป็นคนดีและเป็นคนเก่งนะครับแล้วก็พยายามฝึกฝนพัฒนาตัวเองเพื่อที่จะนำความรู้ต่างๆนะครับเพื่อที่มาพัฒนาเด็กๆน้องๆวิทยาลัยการอาชีพวังไกลกังวลและเหนือสิ่งอื่นใดนะครับจะขาดไม่ได้ก็คือ พี่ๆน้องๆชาววิทยาลัยการอาชีพวังไกลกังวลนะครับ ที่ดูแลแล้วก็ให้คำสอนและคำปรึกษาต่างๆครับขอบคุณครับ
ครับผมโอ้สุดยอดมากเลยนะครับ ต่อไปนะครับอีกหนึ่งคนเลยที่ขาดไม่ได้เลยนะครับผมระบบอินเทอร์เน็ตในวิทยาลัยของเราถ้าไม่ใช่ ห้าจี ปัจจุบันนี้นะครับถ้าไม่ใช่คนนี้คงไม่ใช่ ห้าจี แล้วนะครับผมครูบาสครับขอฟังเสียงครูบาสหน่อยครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมครูกัมปนาททับล้อมนะครับ คอมพิวเตอร์ธุรกิจ อ่าก็คือสืบเนื่องมาจากที่ได้มาบรรจุที่นี่นะครับ บรรจุก็คือในตำแหน่งครูผู้ช่วยนะครับ ก็มี อ่าหัวหน้าแผนกนะครับ ท่านอาจารย์จุไลวรรณนะครับ ที่ได้ดูแลสอนทุกเรื่องนะครับอ่าแล้วก็จะมีในส่วนของเรื่องของที่ได้รับมอบหมายเพิ่มเติม ก็คือในส่วนของงานศูนย์ข้อมูลนะครับ ในงานศูนย์ข้อมูลก็จะเป็นในในเรื่องของที่เรามาได้ได้มาดูแลต่อนะครับ จากอาอาจารย์ท่านท่านเดิมที่ที่ได้ดูแลไว้ เขาได้วางระบบโครงข่ายเนี่ยอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านนะครับ แล้วก็ได้มาเพิ่มในส่วนของอาสายไฟเบอร์ออปติกที่จะไปแต่ละตึกนะครับ เพื่อให้สัญญาณมันครอบคลุม แล้วก็ระบบ Wi-Fi นะครับที่เพิ่มณปัจจุบันเพิ่มมาทั้งหมด เจ็ดสิบ ตัวนะครับ อ่าโอเคครับ ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ
โอ้สุดยอดมากเลยนะครับผมสำหรับหัวหน้างานศูนย์ข้อมูลของเรานะครับครูบาสของเรานะครับและอีกคนที่สำคัญมากถือว่าทุกคนในวิทยาลัยการอาชีพวังไกลกังวลแห่งนี้นะครับต้องรู้จักถ้าหากคุณครูท่านนี้ไปนะครับขาดท่านไปเนี่ยโหยวิทยาลัยของเราเนี่ยลำบากแน่นอนนะครับครูหนึ่งครับครูกิติศักดิ์ครับหัวหน้างานอาคารได้ข่าวว่าช่วงนี้งานเยอะมากแทบจะไม่มีเวลานอนแล้วครับขอฟังเสียงหน่อยครับครูหนึ่ง
ครับสวัสดีครับครูกิติศักดิ์บุญเพชรนะครับประจำอยู่ที่แผนกเทคนิคพื้นฐาน เบื้องต้นก็ขอขอบคุณคณะผู้บริหารคณะกรรมการทุกคนและพี่ๆน้องๆ วิทยาลัยการอาชีพวังไกลกังวลทุกท่านนะครับ ในเรื่องของงานต่างๆบทบาทหน้าที่ในปัจจุบันก็คือหัวหน้างานอาคารนะครับแต่ วาระ ในส่วนนี้ที่ครบ การประเมินครั้งที่สี่นะครับต้องขอขอบคุณผู้บริหารที่ให้โอกาสเราทั้งเจ็ดคนนะครับได้แสดงบทบาทนะครับแล้วก็ให้เราทั้งเจ็ดคนนะครับอ คอยพัฒนานะครับที่จะมุ่งไปสู่ของการเป็นครูที่ดีในอนาคตข้างหน้าของผมก็ขอฝากไว้แค่นี้นะครับขอบคุณมากครับ
อ่าจะเห็นได้ว่าเราพูดถึงเจ็ดคนนะครับแต่นั่งอยู่ตรงนี้มีแค่หกท่านก่อนอื่นนะครับเราต้องขอเรียกบุคคลที่อยู่แดนไกลนะครับอยู่เมืองจีนเลยนะครับณตอนนี้เราจะใช้วิธีการ video conference กันเลยนะครับผมสวัสดีครับคุณนิรันดร์ครับมาหรือยังครับ
สวัสดีครับคุณครูกิติครับ แล้วก็สวัสดีเพื่อนร่วมงานทุกคนนะครับ สำหรับผมนะครับในความรู้สึกนะครับในช่วงระยะเวลาสองปีที่ผ่านมานะครับ ผมก็มีความรู้สึกที่ ดีนะครับ มีการดูแลนะครับ มีการช่วยเหลือกันซึ่งกันและกันนะครับ ในเรื่องของการปฏิบัติงานนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าขอขอบคุณนะครับ คณะผู้บริหารนะครับทุกคนนะครับ ที่คอยให้การดูแล คอยให้การ คอยให้คำแนะนำนะครับ หน้าที่ที่ผมรับผิดชอบหน้าตอนนี้นะครับ ก็ รับผิดชอบในส่วนของหัวหน้าแผนกช่างยนต์นะครับครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ ผมก็ขอขอบคุณคณะผู้บริหารนะครับ ทุกท่านนะครับที่ให้โอกาสนะครับ ขอบคุณมากครับ
โอเคนะครับผมหลังจากที่เราได้ฟังเสียงของคุณครูนิรันดร์ไปเรียบร้อยแล้ว สุดท้ายนี้นะครับผมขาดไปไม่ได้สำหรับตัวผมเองนะครับครูกิตินะครับแผนกวิชาสามัญนะครับต้องขอเล่าความในใจก่อนนะครับทุกคนขอบคุณคณะผู้บริหารไปหมดแล้วผมขอขอบคุณตัวผมเองก่อนดีครับอันดับแรกเลยที่อดทนผ่านมาได้ทั้งหมดสองปีแล้วนะครับที่ต้องขอขอบคุณนะครับที่ให้โอกาสนะที่นี่ก็คือให้โอกาสในการแสดงศักยภาพในการทำงานซึ่งปัจจุบันนี้ก็คือปฏิบัติหน้าที่หัวหน้างานวิจัยนะครับและก็เป็นครูสอนในแผนกวิชาสามัญ อย่างที่เราบอกไปนะครับอาชีวศึกษาเราขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรมเทคโนโลยีการพัฒนาคนพัฒนาเด็กและพัฒนาผู้เรียนทางด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีถือว่าเป็นหัวใจหลักที่สำคัญของเรานะครับและเหนืออื่นใดไปเลยการขับเคลื่อนเหล่านี้จะขาดไม่ได้ถ้าหากขาดผู้บริหารที่มีวิสัยทัศน์นะครับที่คอยมุ่งเน้นและสนับสนุนของเรารวมถึงคณะครูอาจารย์ที่อยู่ภายในวิทยาลัยของเราด้วยนะครับต้องขอขอบคุณไว้หน้าที่แห่งนี้ด้วย และสำหรับก่อนอื่นนะครับพวกเราก็ ทั้งเจ็ดท่านทั้งหมดหน้าที่แห่งนี้ต้องขอขอบคุณนะครับที่ให้โอกาสในการแสดงศักยภาพมาณโอกาสนี้รวมถึงคณะผู้บริหารครูอาจารย์บุคลากรทุกท่านนะครับต้องขอขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ สำหรับก่อนที่จากไปนะครับ พวกเราทั้งเจ็ดท่านก็มีบทเพลง แต่งขึ้นมาหนึ่งบทเพลงนะครับ โดยแต่งคำร้องนะครับ โดยเจ็ดกุมารของเรา เพราะว่าทุกคนเรียกเราว่าเจ็ดกุมารนะครับ และใส่ทำนองโดยท่านอาจารย์เจริญธรรมชาติ และขับร้องโดยท่านอาจารย์เจริญธรรมชาตินะครับ และเหนืออื่นใดก่อนที่จะไปฟังบทเพลงนั้น มีอีกบุคคลสำคัญอีกหนึ่งคนนะครับ ที่จะขาดไปไม่ได้คือคุณครูชัยทัศน์โชติช่วงนะครับ ที่คอยบันทึกเทปให้เราอัดคลิปให้เราผู้อยู่เบื้องหลังนะครับ หลังตากล้องของเรานะครับ ต้องขอขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากนะครับ อ่าได้เวลาแล้วครับ ถ้าอย่างนั้นขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับ ไปฟังบทเพลงของเราครับ ขอบคุณครับ
ไกลกังวลการอาชีพวัง สุขสมหวังสัมพันธ์ไมตรี แหล่งเรียนรู้สามัคคี มิตรไมตรีไม่อาจจะลืม ชีวิตนี้ อุทิศวิญญาณ ศรัทธาใฝ่หา รักในศักดิ์ศรี สุดตราตรึง ไกลกังวลนี้ ตราบนี้นิรันดร์